สวัสดีค่ะ Pornthip Young คนคิดถึงบ้านนะคะ วันนี้ทิพย์ก็จะพาเพื่อนๆมาเข้าครัวอีกแล้ว ทิพย์จะพาเพื่อนๆมาทำอาหาร วันนี้ทิพย์จะทำ ผัด ดอกกะหล่ำ ผัดดอกกะหล่ำปีนะคะ ใส่ไก่ แล้วก็ใส่ แครอท ทำง่ายๆค่ะ ทำง่ายๆกินง่ายๆ ทำเมนูแบบ บ้านๆกินง่ายๆ เด็กก็กินได้ผู้ใหญ่ก็กินดีนะคะ เดี๋ยวเรามาลงมือทำกันเลยค่ะ อืม เดี๋ยวเรามาลงมือทำกันเลย เดี๋ยว เปิดแก๊สก่อนค่ะ เปิดแก๊สก่อน ค่ะ เรามาลงมือทำกันเลยนะคะเพื่อนๆ อ่าทิพย์ก็จะ อ่าวันนี้ทิพย์จะใช้ น้ำมันอันนี้นะคะ ใช้น้ำมันมะกอกวันนี้ ใช้น้ำมันมะกอกค่ะ นิดหน่อยนะคะ จะได้ไก่มาผัดวันนี้ ทิพย์หมักส่วนผสมไว้หมด ใส่ไก่ไว้หมดแล้วนะคะ ทิพย์หมักไก่ไว้ วันนี้ อันนี้ไก่ที่ทิพย์หมักไว้นะคะ ก็คือ อืมหอมมาก อืมไก่ที่ทิพย์หมักไว้ ไหนล่ะ เดี๋ยวเรามาลงมือทำกันเลยค่ะเพื่อนๆ ทิพย์เอากล้องมาไว้ทางนี้ดีกว่าจะได้เห็นกันชัดๆนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็จะ ให้น้ำมัน นิดนึงนะคะ เราก็จะมาผัดนี่ค่ะไก่ เราก็จะเอาไก่ลงใส่น้ำมัน คือเพื่อนๆอาจจะไม่เห็นที่ว่าทำไมไม่มีกระเทียมไม่มีอะไรกระเทียมที่หมักลงไปในไก่แล้วนะคะที่ก็จะไม่ อะไรที่ก็จะเอาไก่เนี่ยลงมา ผัดเลย จะผัด อร่อยไม่อร่อย ยังไงก็ค่อยมาว่ากันอีกทีนึงแต่คิดว่ายังไงก็ต้องอร่อยอยู่แล้วแหละ ไม่มีว่าไม่อร่อยนะคะ ไก่ก่อนนะคะ ก็จะผัดไก่ก่อนนะคะ ก่อนที่จะเอาผักอะไรลงมา ก็ เมนูง่ายๆค่ะวันนี้ เมนูง่ายๆสบายๆแบบ เด็กกินได้ผู้ใหญ่ก็ทานดีค่ะ เมนูนี้ไม่เผ็ดไม่มีพริกนะคะ คือ มีผักมีไก่ค่ะ มีครบทุกอย่าง แล้วพี่ก็จะทำผัดถั่วงอกด้วยนะคะวันนี้ โห วันนี้อะไรก็ ไม่มีพริกไม่มีอะไรทั้งนั้นเลยค่ะ นะคะ ก่อนให้ไก่ สุก ก็ไม่ต้องให้สุกมาก เดี๋ยวเราก็เอาผักมาลง เดี๋ยวเรา ก็ จะได้สุกไปพร้อมๆกัน นะคะ ผัดไก่ใส่ ดอกกะหล่ำปีค่ะ กินง่ายอยู่ง่ายสไตล์ทิพย์เองนะคะ กินง่ายอยู่ง่ายแบบบ้านๆค่ะ ทำอาหารแบบบ้านๆ ทิพย์อยากกินอะไรทิพย์ก็ทำ อยากใส่อะไรทิพย์ก็ใส่ค่ะ ทิพย์ไม่ ไปยึดติดกับอะไร คือการทำอาหารไม่มีสูตรตายตัวเหมือนที่บอกนะคะ คือเราชอบอะไรเราก็ใส่ เราชอบกินแบบไหนเราก็ใส่ค่ะ คือไม่ต้องไปยึดว่าเออต้อง ผัดอันนี้ต้องอย่างนี้อย่างนี้นะ ไม่ใช่ค่ะ คือตามใจเรา ผัดตามใจฉันนะคะ เราชอบแบบไหนเราก็ทำแบบนั้น อันนี้แครอทนะคะ ที่ใส่แครอทลงไป แล้วที่ก็ใส่ ดอกกระหล่ำลงไป ดูสิคะ ทำไมมันง่ายอย่างเงี้ย นะคะ ที่ก็จะปล่อยให้เขาไอ้นี่สักหน่อย นี่ค่ะ เดี๋ยวที่ก็จะเอาฝามาปิดก่อนนะคะ ให้ให้ผักมันสุกหน่อย ไว ผักเราก็จะได้สุกไวนะคะ เราเอาฝามาปิดก่อน ฝามาปิดก่อน คือให้ผักมันยุบตัวนิดนึง เดี๋ยวเรามาปรุงรสค่ะ ปิดไปให้ มันปรุงรส เดี๋ยวเราจะปรุงรสด้วย น้ำมันหอยซีอิ๊วขาว แล้วก็อาจจะใส่รสดีลงไปนิดนึง แล้วก็จะชิมรสนะคะ ว่าเราต้องการรสแบบไหน เราเข้ามาปรุงกัน น้ำตาล เราก็จะมีน้ำตาลเราอยู่ที่นี่นะคะ เราปิดฝาไว้แป๊บหนึ่งนะคะเพื่อนๆ แป๊บหนึ่งใจเย็นๆนะคะ ทิพย์ทำอาหารที่ก็ทำอย่างนี้ค่ะ ทิพย์ทำแบบของทิพย์ค่ะ แบบใครก็ เราถนัดแบบไหนเราก็ทำแบบนั้นนะคะ เราไม่ต้องไปตามใคร คือ แล้วแต่ความถนัดของแต่ละบุคคลนะคะ อันนี้ เราไม่ว่ากัน ทิพย์ถนัดอย่างนี้ทิพย์ก็จะทำอย่างนี้ค่ะ โอเคนะคะเพื่อนๆเดี๋ยว จะ นี่ค่ะ นะคะ ปิดฝานิดนึงให้ให้ผักมันยุบตัวลงไปนิดนึงนะคะ เพราะว่าทิพย์จะไม่ต้มผักก่อน ทิพย์จะไม่อะไร ทิพย์จะผัด ทิพย์ก็จะทำอย่างนี้แหละค่ะของทิพย์บางคนเขาอาจจะ ลวกผักก่อนหรือต้มผักก่อนแล้วค่อยมาผัด จะได้ง่าย ผักจะได้สุกไว แต่ทิพย์ที่ทำอย่างนี้ค่ะ ผักสดอะไรลงไป ผัดด้วยกันแล้วก็รอแป๊บหนึ่ง พอเรารอพออะไรเราสดแล้วก็ ปรุงรสชิมแล้วก็เสร็จค่ะ อันนี้ ทำง่ายมากเลย ทำง่ายจริงๆค่ะ เราจะ อ่า เวลาเราเสร็จแล้วเราจะทานกับข้าวสวยร้อนๆก็ได้ หรือว่าเราจะทานกับพวก อ่า เส้นบะหมี่เส้นอะไรก็ได้ค่ะ เราทานได้ หรือว่าเราจะทานแบบ เปล่าๆอย่างนี้ค่ะ ไม่ต้องทานกับข้าวอะไรก็ได้ค่ะ คือทำได้หลายอย่างกินได้หลายอย่างนะคะ ก็ใจเย็น อืม นะคะ อืม หอมมาก เดี๋ยวพี่ก็จะมาปรุงรสนะคะ จะมาปรุงรส ทิพก็จะใส่น้ำตาลนะคะ ใส่น้ำตาลสองช้อนชาก่อนนะคะ ก็จะมี รสดีไก่นะคะ ทิพก็จะใส่รสดีไก่ลงไปนิดนึงค่ะ เพื่อความอร่อยนะคะ ไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่นะคะ ไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่ค่ะ ก็จะใส่น้ำมันหอย ไป ทิพจะไม่ตวงนะคะ ทิพจะ ทำตามที่ทิพ ทำทิพจะไม่มี ตวงค่ะทิพก็ ซีอิ๊วขาวนิดนึงค่ะ เดี๋ยวเราก็ค่อยมาดูกันว่า รสชาติจะเป็นยังไงนะคะ จะน่ากินไหม อืม หอมเชียว แต่ถ้าเราทำถ้าเราชอบให้ผักสุกๆแล้วก็ปล่อยไว้นานนะแป๊บหนึ่งนะคะ แต่ถ้าชอบแบบ ผักแบบกรุบกริบก็ได้แล้วค่ะ แต่นี่ที่จะเอาไว้ สักแป๊บหนึ่งนะคะ เพราะว่าที่อยากให้ผักเปื่อยนุ่มกว่านี้ค่ะ ดูสิคะ อืม น่าทานนะคะ ผัดผัก เดี๋ยวปิดฝาแป๊บนึง เดี๋ยวที่จะมาชิมรส แล้วที่ก็จะ ว่าเป็นยังไง ได้หรือไม่ได้นะคะ เราก็ปิดฝา พอเรานะ เดี๋ยวเราก็มา กล่องเราอยู่ไหนเอ่ย อันนี้ไก่เราเดี๋ยวเราจะมาผัดถั่วงอกอีกทีหนึ่งนะคะ วันนี้เราจะทำสองเมนูค่ะ ผัดถั่วงอกด้วย เดี๋ยวขอเวลาแป๊บนึงนะคะ ที่ต้องการกล่อง อืม อืม น่าทานแล้วค่ะเพื่อนๆ เด็กทานได้ผู้ใหญ่ทานดีค่ะ คือไม่ต้องไปซีเรียสนะคะ คือเราทำในรสชาติของเรานี่แหละค่ะ คือที่เป็นคนที่กินง่ายอยู่ง่ายค่ะ ไม่ซีเรียสกับ อะไร ถ้าทิพย์ทำแล้วทิพย์ชอบทิพย์ก็เอออร่อย อืม ขอบอกว่าอร่อยมาก อ่า น้ำมันหอยอีกนิดนึงนะคะ โอเคค่ะ อืม ก็ ซอสฝาเขียว นิดนึงค่ะ ไม่ต้องมากนะคะ เพราะว่าเราไม่ต้องการให้เค็ม โอเคค่ะ เราต้องการให้รสชาติกลมกล่อม ดูสิคะ ผัดไก่ใส่ดอกกะหล่ำปีแล้วก็แครอทนะคะ อืม อร่อย อร่อยอยู่แล้วค่ะ เนี่ยเด็กๆชอบ ผู้ใหญ่ก็ชอบค่ะ อืม ดูสิ เด็กกินได้ผู้ใหญ่กินดีค่ะ อืม อร่อย อร่อย อร่อยมากมาย อร่อยมากมายค่ะ อร่อยมากมาย หรือว่า บางคนทำอยากจะใส่แป้งข้าวโพดลงไปอีกนิดนึงก็ได้นะคะ ให้ซอสเหนียวข้น แต่ที่ที่ไม่ใส่ค่ะ ที่ทำอย่างเงี้ยง่ายๆ คือไม่อยากใส่ นะคะ ดูสิคะ อืม น่าทานมาก น่าทานจริงๆ เราก็ จะมา ค่ะ กล่องนะคะ นี่ค่ะ โอเคนะคะเพื่อนๆ คลิปนี้ก็ จบแล้วค่ะ ถ้า ก็ฝากกดไลค์กดติดตามกด กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะ จะผัดอ่าถั่วงอกค่ะ คลิปหน้าคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ